You know. อุปกรณ์ IoT เนี่ยสำหรับ Smart Home จะต้องทำให้ Network เรา Smart ไปกับมันด้วย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า Network ภายในบ้านพี่ท็อปเป็นยังไง จริงๆ เน็ตบ้านพี่ท็อปเนี่ยเน็ตโปรแรงสุดเลยนะ
ครับ
โปรแพงสุดเลยนะคะ
ครับ
เจอปัญหาอะไรบ้างก่อนหน้านี้
ไม่ใช้เขาเลยครับเพราะรู้สึกว่าแบบสัญญาณมันทำไมมันแบบอับๆตลอดเวลาแบบมันไม่ค่อยมีอ่ะหรือมันมีมันไม่ค่อยวิ่งอะครับก็เลยส่วนมากจะใช้สัญญาณ
ฮะ อ๋อ
INTENET จากโทรศัพท์มือถือของเรา
ใช้ 3G 4G อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โธ่แต่เน็ตพี่คือดูเลยว่าแบบอันนี้คือจ่ายมาแบบ max เต็มโปรมาก แต่คือบ้านใหญ่มากค่ะ ต้องขอบอกว่ามันก็จะต้องมีจุดอับสัญญาณบ้างบางจุดบางจุด
ครับ
เราก็เลยใช้ตัว Mesh Wi-Fi Router ที่ชื่อว่า AIRPHO ตัวนี้กล่องหนึ่งมันก็จะมี 3 ตัว 3 ตัวนี้
ครับ
mood มันคล้ายๆกันแบบยุคก่อน Wi-Fi ในบ้านเนี่ยมา 1 ตัว แล้วถ้าเราอยากขยายสัญญาณมันก็จะมี Router อีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับที่เขาเรียก
อืม
repeater เนาะแต่เทคโนโลยีนั้นอ่ะคืออาจจะดูเหมือน 5 ขีดแต่ลดคุณภาพสัญญาณลง หมายความว่าตัวแรกอาจจะปล่อยมา
อ่าฮะ
5 ตัวที่ 2 บอกพี่ว่า 5 ขีดนะ แต่ในความเป็นจริงหันไปแล้วครึ่งหนึ่งของสัญญาณตั้งต้น แต่คำว่า Mesh Wi-Fi เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังเรียกว่าถ้าใครจะเปลี่ยน Router ยุคนี้ต้องใช้เป็นเทคโนโลยีนี้หมดแล้วแหละ ได้รับมาเท่าไหร่ตัวที่ 2 3 4 มันจะถึงลดทอนไปแล้วคล้ายๆเทคโนโลยีเดิม แต่ก็มากกว่าคือคลื่นมันจะรับได้แล้วก็ขยายได้สูงกว่า
โอเค
เพราะฉะนั้นแปลว่าตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 ที่ซีไปใส่ให้ในจุดอับสัญญาณด้านบนของพี่
ครับ
แล้วก็มีตัวหนึ่งติดตั้งไว้ให้ในตู้เนี่ยก็จะทำให้เน็ตพี่จะเต็ม speed ตอนนี้ 800 เลยค่ะ 800 megabit per second ใช่
อ๋อจริงเหรอครับ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ 4G ในบ้านแล้วนะ
ตอนแรกคิดว่าต้องเพิ่ม INTENET หรือเปล่าอ่ะ
ต่อ Wi-Fi นะ
ก็พูดง่ายๆคือนี่มันเหมือนแบบ Router เนี่ยฮะ
ที่ดีมากๆ Router ที่ไฮเทคขึ้นมากๆแล้ว แล้วก็แรงด้วย
ว้าวสุดยอดเลยอ่ะ
ติดตั้งค่าให้เสร็จหมดแล้ว